เรือเที่ยวต่อไปครับเป็นการ ชิงชนะเลิศ40 ฝีพายถ้วยขอ นั่นคือธิดาหอมไกลครับ
โอ้โห
พี่น้องจากบ้านเกียรติตำบลทาม อำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนั่นอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือเจ้าขุนทองครับพี่น้องจากจังหวัดอุบลครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
ครับผม
โอ้โห เอาละครับ
เจ้าคุณน้อง
เห็นอย่างนี้ ปีหน้าท่านนายอำเภอคงคากับทีมงานจะรับหน้าเป็นแม่เสือเอาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมด้วยช่วยกันอาจารย์อมรมิตรก็คอยประสานงานก็แล้วกัน
ครับผม ได้เลยครับท่านนายอำเภอนำทีม <laughs> ปีหน้าก็คงจะ โอเคกว่านี้นะครับปีนี้ก็เอาเบาๆนะครับ
ถูกต้อง
<laughs> ครับผม
เอาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้พัดลมเราก็เริ่มเปิดตอนนี้เปิดพัดลมที่เลข3อยู่
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชม พี่น้องจับตาดูเรือคู่นี้นะครับตอนนี้ คิงที่1ครับ หอมไกล ร่องน้ำสีแดง เจ้าขุนทองร่องน้ำสีน้ำเงิน
จากอุบลราชธานี
ตอน ถูกต้อง
กับศรีสะเกษศรีสะเกษกับอุบลราชธานี
ดอกบัวครับดอกลำดวนครับ
ครับดอกบัวกับ
โอ้โห
ใส่กันจะ
ดอก ออกมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมออกมาก็ใส่กันแบบน้ำแตกกระจายเลยทีเดียวตอนนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศเหลือถ้วยคอกำลังจับตาดูที่หน้าหอมไกลนั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเจ้าขุนทองกับร่องน้ำสีน้ำเงินก็ถามว่าตอนนี้ใครจะดีใครจะอยู่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยบีดหน้าบีดหลังโอ้โหจูงผ่านมาตอนนี้คู่ชิงสุดสีก็อยู่โอ้โหเหลือที่ต้องถามว่าใครจะได้เป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์แน่นอนใครจะเป็นแชมป์แน่นอนต้องถามว่าตอนนี้แชมป์จะอยู่ที่สุแชมป์จะอยู่ที่อุบลหรือว่าจะอยู่ที่ศรีสะเกษตอนนี้เบียดมาคู่ชิงสุดที่เข้าสู่ที่สองแล้วท่านผู้ชมจับตาดูตอนนี้จังเบียดไปอยู่ขุนทองบอกไม่ยอมขุนทองบอกไม่ยอมขุนทองบอกไม่ยอมตอนนี้หอมไกลเบียดจี้ขึ้นมาคู่กินที่จูจี้ต่างประเทศวัน100เป็นเข้าสุดใจดูที่ตอนนี้ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
ขุนทองหนีขุนทองหนีขุนทองหนีอยู่ไกลยังไกล ธิดาของไกลตามมาติดตามมาติดสู้ไม่สู้
เอาละครับยังดีนะครับพอช่วยได้แต่ตอนนี้เข้าสู่ทุนที่สองเรื่องจับตาตอนนี้โอ้โหธิดาหอมไกลเจ้าขุนทองเบียดจี้ขุนทองมาหอมไกลจะหนีตลอดไปโอ้โหใส่แบบโอ้ยไปใครจะดีใครจะอยู่เอาแล้วขุนทองเบียดมาหอมไกลเบียดมาโค้งกินติดเจ้ากินตรงทางว่าใครจะดีอยู่จะหนีตลอดตอนนี้เบียดมาเบียดมาเบียดมาเบียดใส่คนสุดท้ายยังไงสุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ครับ รับรองครับท่านนายอำเภอครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ก็บอกแล้วนะครับถ้าใครเป็นโรคหัวใจอย่าดูคู่นี้ โอ้โห สูสี
สุดยอด
ต้องตัดสินด้วย
ดี
ภาพ slow motion วิดีโอ
ครับผม ครับผม
โอ
สุดยอด้เลยนะครับคอยดูนะครับดู
ย นะครับเดี๋ยวรอฟังการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัยครับ
ครับ
สูสีจนกรรมการต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูตัวเล็กโตบาซีลัสบอก
กล้องจุลทรรศน์ใช่เหรอ <laughs> ครับผลการตัดสินนะครับท่านตัดสินครับท่านอำเภอครับ ให้ อยู่ให้ธิดาหอมไกลนะครับล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเจ้าขุนทองจากร่องน้ำเงินนะครับ